น้องๆเด็กนักเรียนนะครับในโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยระดับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือครับก็เยี่ยมชมและรับฟังบรรยายความรู้จากศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยณสำนักงานกกต.ครับ วุฒิสภานำน้องๆจากโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือจากจังหวัดกาญจนบุรีเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อเสริมความรู้เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยแบ่งการจัดแสดงตั้งแต่ห้องชมภาพยนตร์ผ่านระบบสามมิติที่แสดงความเป็นมาของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยจากนั้นเป็นห้องสีเหลืองที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับหลักสำคัญของประชาธิปไตยซึ่งมีพื้นฐาน6ประการอาทิอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยหลักสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคหลักภราดรภาพหลักการใช้เหตุผลและหลักนิติธรรมเป็นต้น สำหรับอีกห้องคือห้องสีเขียวจะให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเข้าใจและความสำคัญของการเลือกตั้งซึ่งเป็นวิถีทางหนึ่งในระบบประชาธิปไตยทั้งขั้นตอนการเลือกตั้งพร้อมทั้งให้ทำแบบทดสอบด้านความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งของประเทศไทยถัดมาเป็นห้องสีฟ้าให้ความรู้เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อมตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทั้งการลงชื่อเสนอกฎหมายการเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนสำหรับห้องสีส้มเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับพรรคการเมืองตั้งแต่การจัดตั้งพรรคการเมืองบทบาทของพรรคการเมืองกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและหน้าที่ของพรรคการเมือง นอกจากนี้ยังมีการให้น้องๆได้ทดลองการเข้าคูหาเลือกตั้งจำลองเพื่อให้เห็นถึงบรรยากาศกระบวนการและขั้นตอนในการเลือกตั้งตั้งแต่การประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้งขั้นตอนการตรวจสอบรายชื่อการรับบัตรและการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งรวมทั้งการใช้เครื่องลงคะแนนเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกันนี้ยังมีการจำลองห้องประชุมรัฐสภาที่จำลองทั้งบัลลังก์ที่นั่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาที่นั่งของคณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภาเพื่อน้องๆได้เห็นบรรยากาศของการทำงาน